I really want us as Christians to understand the importance of the written word, the Bible.
ผมเองต้องการให้เราที่เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระคัมภีร์ว่าทำไมพระเจ้าจะต้องบันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้
Yes, the ultimate goal of the written word of God is to transform our hearts.
แน่นอนอยู่แล้วว่าเป้าหมายสูงสุดสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์นั้นเพื่อจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อความคิดในจิตใจของเราใหม่
But heart transformation cannot happen until and unless we understand the doctrines of Christ with our mind.
แต่การเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลยถ้าความคิดของเราเรายังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์หรือการบังเกิดของพระองค์
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we praise God for this opportunity to share the Word of God with you.
เราเองก็อยากจะสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับโอกาสและสิทธิพิเศษที่ได้แบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณ
And as always, we encourage you to share this video with people you know and be a blessing.
เราเองก็อยากจะขอหนุนใจให้คุณได้แชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรักกับทุกคนที่คุณรู้จัก
One of our purpose is to see Jesus in the Word of God, to see His gospel in the Word of God.
จุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะเห็นพระเยซูและก็ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นผ่านทางถ้อยคำของพระองค์
Because the gospel truth is the real food for our faith.
เพราะความจริงของข่าวประเสริฐก็จะเป็นอาหารที่จะหล่อเลี้ยงความเชื่อของเราได้
This week I want to remind you again that the whole point of the Bible is Jesus Christ.
ในสัปดาห์นี้ผมเองก็อยากจะย้ำกับเราอีกครั้งหนึ่งว่าจุดประสงค์ของพระคัมภีร์ทั้งเล่มนั้นก็คือพระเยซูคริสต์
Studying the Bible is studying Jesus Christ.
การศึกษาพระคัมภีร์ก็เท่ากับเป็นการศึกษาเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ด้วย
The New Testament also teaches us that God's will for us is that we grow in the knowledge of Christ.
พันธสัญญาใหม่ก็ได้สอนให้เราได้รู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีให้กับเราคืออยากจะให้เรานั้นเติบโตมากขึ้นในพระเยซูคริสต์
Paul wrote to the church and said this,
เปาโลได้เขียนไปถึงคริสตจักรด้วยการบอกว่า
that we present the message of the gospel to people
เราเองได้นำเสนอข่าวประเสริฐกับของพระเยซูคริสต์กับผู้คน
so that they can be mature in Christ,
เพื่อที่พวกเขาเองจะได้เติบโตมากขึ้นในพระคริสต์
so that all that they already are in Christ can manifest in their lives.
และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นอยู่แล้วในพระเยซูคริสต์จะได้ทำงานส่งผลออกมาสู่ชีวิตภายนอกของเขา
And so, I really want us as Christians to understand the importance of the written word, the Bible.
ผมเองต้องการให้เราที่เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระคัมภีร์ว่าทำไมพระเจ้าจะต้องบันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้
Yes, the ultimate goal of the written word of God is to transform our hearts.
แน่นอนอยู่แล้วว่าเป้าหมายสูงสุดสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์นั้นเพื่อจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อความคิดในจิตใจของเราใหม่
But heart transformation cannot happen until and unless we understand the doctrines of Christ with our mind.
แต่การเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลยถ้า ความคิดของเราเรายังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์หรือการบังเกิดของพระองค์
See, God's written word is given to us so that we can understand with our mind.
เห็นไหมว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์บันทึกเอาไว้เพื่อที่ต้องการจะให้เราเนี่ยมีความเข้าใจ ด้วย
And so both the mind and the heart must be affected by the word of God.
อย่าลืมว่าถ้อยคำของพระเจ้าควรจะส่งผลกระทบกับหัวใจของเราความคิดของเรา
But it's also important for us to understand as we study the Bible
แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์
that Jesus is at the center of the message of the Bible.
ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นบุคคลหรือเป็นศูนย์กลางที่สำคัญของการศึกษาพระคัมภีร์
Many Christians don't study the Bible because they think it's a very complicated message.
คริสเตียนหลายๆคนไม่ได้ศึกษาพระคัมภีร์เพราะคิดว่าโอ้มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเข้าใจยาก
And so you must understand the key overview of the whole Bible.
แต่อยากจะให้คุณได้เข้าใจถึงกุญแจที่สำคัญของพระคัมภีร์ทั้งเล่มในภาพรวมด้วย
Of course, there are many prophecies,
แน่นอนว่าในพระคัมภีร์นั้นมีคำพยากรณ์มากมาย
many characters in the Bible.
มีบุคคลต่างๆมากมายที่บันทึกไว้ในพระ คัมภีร์
There are many events.
ยังมีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ด้วย
There are symbols and types and shadows, a lot of them parables in the Bible.
มีทั้งคำอุปมา มีทั้งสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ เป็นเครื่องหมาย เป็นภาพสะท้อนต่างๆ ที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง ไว้
But you see, don't be intimidated by all these details.
แต่อย่ารู้สึกว่าโอ้โหรายละเอียดมันเยอะแยะมากมาย มันเป็นอะไรที่อ่านยากเข้าใจยาก
Just read the Bible with this mindset that it's conveying all these things are conveying only one message.
แต่อยากจะให้คุณได้อ่านพระคัมภีร์ด้วยความเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อต้องการจะสื่อสารแค่เรื่องเดียวเท่านั้นกับเรา
In studying theology, we call this the unity of the Bible.
ในการที่เราศึกษาเรื่องของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือความเป็นหนึ่งเดียวกันของพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลย
It's one story, one message, and one character. That's Jesus Christ.
เพราะว่าพระคัมภีร์จริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันหมดแล้วก็เป็นบุคคลเดียวเท่านั้นก็คือพระเยซู คริสต์
See, when you approach the Bible with this framework, with this mindset, it really helps you.
เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความเข้าใจแบบนี้คุณก็จะเห็นว่าอ๋อพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่เข้าใจยากอย่างที่คุณเคยคิดมาก่อน
Anything you study in the Bible,
ทุกอย่างที่คุณศึกษาจากในพระคัมภีร์
ask the question, how is this connected to Jesus and his redemptive work?
ให้คุณถามด้วยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันกับพระเยซูแล้วก็การไถ่ของพระองค์ยังไง
Because it is connected.
เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมด เลย
And that's when studying the Bible becomes more exciting. It makes more sense.
พอเราเข้าใจแบบนี้เราจะเห็นว่าการศึกษาพระคัมภีร์เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ สมเหตุสมผลเป็นอะไรที่เราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น
For example, if you are afraid of the book of Leviticus, right?
ตัวอย่างเช่นหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะอ่านหนังสือเลวีนิติเท่าไหร่
And because all these details makes no sense.
เพราะว่ารายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับเรา
Animals, sacrifice, bleeding, bloodshed at the altar.
ไม่ว่าจะเป็นการถวายสัตวบูชาไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการที่เอาเลือดของสัตว์มาถวายเป็นเครื่องบูชาตรง นั้น
All the rules, all the ceremonies.
เป็นพิธีกรรมเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายเลย
If you just study in a vacuum, it just makes no sense.
ถ้าเราศึกษาแค่เฉพาะเรื่องตรงนี้เรื่องเดียวเฉพาะในหนังสือเล่มเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดก็ได้
But when you study the book of Leviticus by asking, how is this pointing me to Jesus and his finished work, it is exciting actually.
แต่ถ้าคุณศึกษาจากหนังสือเลวีนิติด้วยการตั้งคำถามว่าเอ๊ะความจริงในหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวข้องกันกับพระเยซูการไถ่หรือว่าเกี่ยวข้องกันกับเรายังไง
Because whether you know it or not right now,
ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ก็ตาม
everything points to Jesus Christ.
โดยความเป็นจริงแล้วทุกอย่างที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้นั้นก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้น
We see the Bible starting with the information that God is eternal God.
เราก็ได้เห็นพระคัมภีร์นั้นเริ่มต้นด้วยการบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงอยู่มาตลอด
And He created the heavens and the earth, and He created mankind.
และพระองค์เป็นผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและก็รวมไปถึงมนุษย์บนโลกใบนี้ด้วย
Mankind fell into sin.
แต่ว่ามนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้นก็ล้มลงในความบาป
And because of man's sin, Satan had dominion over this world.
แล้วเป็นเพราะการทำบาปของมนุษย์นี่แหละที่ทำให้ซาตานมีอำนาจในการปกครองโลกใบนี้
Man came under the power of spiritual death,
ภายหลังนั้นเนี่ยมนุษย์ก็เลยตกไปอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของความตาย
curse,
ความตายทางฝ่ายวิญญาณคำสาปแช่ง
and also physical death.
แล้วก็ส่งผลมาถึงความตายฝ่ายร่างกายด้วย
Then we see in the Old Testament, God executing his plan to redeem mankind.
แล้วในพันธสัญญาเดิมเราก็ยังได้เห็นว่าพระเจ้าเองก็ได้วางแผนลงมือในเรื่องการไถ่พวกเรา
The call of Noah,
ไม่ว่าจะเป็นการทรงเรียกโนอาห์
the call of Abraham,
การทรงเรียกอับราฮัม
and the call on the nation of Israel
แล้วก็รวมไปถึงการทรงเรียกที่อยู่เหนือประเทศอิสราเอล
is only one purpose,
ทั้งหมดเนี่ยมันคือเพื่อจุดประสงค์เดียวเลย
is to prepare a people who will worship the only one true God.
พระเจ้าต้องการจะเตรียมกลุ่มผู้คนที่เขานมัสการพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์นี้เพียงองค์เดียวเท่านั้น
So that through the nation of Israel, God can bring his son, the Messiah, into this world.
เพราะได้ผ่านทางผู้คนของอิสราเอลเนี่ยพระเจ้าจะได้นำพระเมสสิยาที่จะเข้ามาเกิดบนโลกใบนี้
Then we see the four Gospels talking about the birth, life, death, burial, and resurrection of Jesus Christ.
แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นว่าในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มได้พูดถึงเรื่องของการบังเกิดการสิ้นพระชนม์การถูกฝังการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์
Then we see the birth of the church.
และหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นการเกิดขึ้นของคริสตจักร
The preaching of the gospel.
การประกาศข่าวประเสริฐ
And then in the book of Revelation, we see the return of Jesus Christ.
และในหนังสือวิวรณ์เราก็ได้เห็นการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์
Jesus makes a new earth, new heaven.
พระเยซูก็จะมาทำให้โลกนี้เป็นโลกใหม่ขึ้นมาสวรรค์ก็จะเป็นสวรรค์ใหม่ ด้วย
And all believers rule and reign with him forever.
แล้วในวันนั้นผู้เชื่อทุกคนก็จะได้ปกครองครอบครองร่วมกันกับพระองค์ตลอดไป
And so that is the message of the Bible.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักๆเลยที่พระคัมภีร์สื่อสารกับเรา
So you notice that Jesus and his redemptive work is at the center of the message.
แล้วคุณก็จะเห็นว่าเรื่องราวของพระเยซูการไถ่ของพระองค์นั้นเป็นศูนย์กลางของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม
So I believe that as Christians, we must be strong, rooted, grounded in the doctrines of Christ.
ผมเชื่อว่าเราที่เป็นคริสเตียนเราควรจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักคำสอนเรื่องของพระเยซูคริสต์แบบนี้
So this is the reason this week we'll talk about why God became man.
นี่คือเหตุผลว่าในสัปดาห์นี้เราจึงอยากจะแบ่งปันกับทุกๆคนเกี่ยวกับว่าทำไมพระเจ้าหรือพระเยซูต้องมาบังเกิดเป็นมนุษย์
Why God became man.
ทำไมพระเจ้าต้องมาเกิดเป็นมนุษย์
As you share the gospel with people around you,
เพราะเมื่อคุณมีโอกาสได้ประกาศข่าวประเสริฐหรือแบ่งปันข่าวประเสริฐกับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ
for sure they will have questions.
ก็เป็นไปได้ที่พวกเขาเองจะมีคำถาม
Why should I believe in Jesus?
ว่าทำไมฉันจะต้องตัดสินใจเชื่อในพระเยซูด้วยล่ะ
How does his death, burial, and resurrection save me?
แล้วการที่พระองค์ตายการที่พระองค์ถูกฝังและฟื้นขึ้นจากความตายนั้นมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับการที่ฉันจะรอด ด้วย
Why is Jesus so important?
ทำไมพระเยซูถึงสำคัญขนาดนั้น ล่ะ
See, we have to be equipped and ready to answer those questions to help them.
เราจึงจำเป็นจะต้องเตรียมตัวเองด้วยความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก่อนเพื่อเราเองก็จะสามารถตอบเขาหรือช่วยเขาเข้าใจ ได้
So this week, let's look at his doctrine, why Jesus, God, became man.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะมาดูความจริงตรงนี้ด้วยกันว่าทำไมพระเยซูซึ่งพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์จะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย
Now, scripture reveals to us that he became fully man. He didn't pretend to be a man. He became fully man.
พระคัมภีร์เปิดเผยให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นมนุษย์แท้เป็นมนุษย์เต็มตัวพระองค์ไม่ได้แกล้งมาเป็นมนุษย์เลย
So this week we'll study why was that important?
เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะศึกษาด้วยกันว่าเรื่องนี้ทำไมถึงสำคัญ
How does that redeem us?
แล้วเรื่องตรงนี้มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับการไถ่เรา
So before we finish today, let's read some scriptures.
วันนี้ก่อนที่เราจะหมดเวลาอยากจะให้เราอ่านในข้อพระคัมภีร์กันก่อนนะครับ
And in John 1:14 it says,
ในยอห์นบทที่1ข้อ14ได้บอกว่า
And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงเราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา
Now, obviously, this is talking about Jesus. The Word became flesh.
แน่นอนอยู่แล้วว่าในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงพระเยซู ซึ่งได้ใช้คำว่าพระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
Now, in the beginning of this chapter, John says it like this.
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของยอห์นบทที่1เนี่ยยอห์นเขาก็ได้บอกว่า
And the Word was God.
พระวาทะทรงเป็น พระเจ้า
The Word dwelt with God, and the Word was God.
คือพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า
It's talking about the eternal existence of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงการเป็นอยู่มาก่อนของทั้งพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบุตรแล้วก็พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์
And then this Word, Jesus Christ, became human flesh.
แล้วในข้อนี้ก็บอกให้เรารู้ว่าพระวาทะตรงนี้คือพระเยซูแล้ววันนั้นพระองค์ก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์
Now remember, according to our Christian faith, this is a very important truth.
อย่าลืมนะว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นฐานความเชื่อที่สำคัญมากๆสำหรับเรา
How do we know that this is talking about Jesus?
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าในข้อนี้พูดถึงพระเยซู
Well, you see, even in the Old Testament, Jesus was given different titles.
เราก็จะเห็นว่าในพันธสัญญาเดิมเองเนี่ยก็มีการเอ่ยถึงพระเยซูโดยการใช้พระนามที่แตกต่างกันของพระองค์
And these titles reveal his work of redemption.
และพระนามแต่ละพระนามของพระองค์ก็เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงการไถ่ของพระองค์
He is called the seed of Abraham,
พระคัมภีร์เรียกพระองค์ว่าเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม
the Prince of Peace,
เป็นเจ้าแห่งสันติสุข
the Lamb of God,
เป็นลูกแกะของพระเจ้า
the Messiah.
เป็นพระเมสสิ ยา
And here we see the Word.
และตรงนี้เราก็ได้เห็นคำว่าพระวาทะ
And he's called the Word because he is the fulfillment of the Word of God, of the promises of God.
แล้วเหตุผลที่พระองค์ถูกเรียกว่าเป็นพระวาทะเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นคำสัญญาของพระเจ้าที่ได้สำเร็จลง
And so here we simply see that Jesus became flesh, not pretended.
ตรงนี้ทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระวาทะหรือพระเยซูเนี่ยพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์จริงๆไม่ใช่พระองค์แกล้งเป็นมนุษย์
Well, our time is up. Tomorrow we'll talk more about why he had to become fully man.
แต่ว่าวันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วพรุ่งนี้ยังไงเรากลับมาศึกษาตรงนี้กันต่อว่าทำไมพระองค์จะต้องมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ด้วย
Now, this is our prayer that today you'll experience the goodness of God.
และนี่คือคำอธิษฐานของเราว่าวันนี้คุณเองจะได้รับประสบการณ์กับความดีของพระเจ้า
And see you again tomorrow. God bless you.
และยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาพบกับเราใหม่นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ